ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเรียนท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคาบนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ มาเจอกับคุณครูพี่วาวเหมือนเดิมในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับลูกๆนักเรียนชั้นป .5 อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปแล้วเอ่ยจำได้ไหม มีการบ้านด้วย บางคนก็ทำเสร็จแล้วในคาบก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะลูก ส่วนคนไหนที่ยังทำไม่เสร็จแล้วทำแล้วให้ลูกไปหยิบการบ้านนั้นขึ้นมาเลย ไม่ว่าจะอยู่ในใบงานหรือในหนังสือ ไปหยิบขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะเฉลยไปพร้อมๆกัน ในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เราเรียนเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์คืออะไรแล้วเอ่ย วิธีการทางวิทยาศาสตร์ก็คือขั้นตอนการสืบเสาะหาความรู้ในเรื่องที่เราสงสัย มีขั้นตอนการทำงานทั้งหมด 5 ขั้นตอนใช่ไหมลูก ขั้นตอนทั้ง 5 ขั้นตอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่นักวิทยาศาสตร์ใช้กันเลยใช่ไหมคะมี 5 ขั้นตอนมีอะไรบ้างเอ่ย 1. ขั้นระบุปัญหาหรือตั้งคำถามใช่ไหม 2. การตั้งสมมุติฐานก็คือเป็นการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้า 3. การรวบรวมข้อมูลก็คือเป็นการหาคำตอบด้วยวิธีการต่างๆ 4. วิเคราะห์ข้อมูลก็คือเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็นำมาวิเคราะห์ว่าถูกต้องหรือเปล่า และ 5 สุดท้ายก็คือการสรุปผลใช่ไหมคะ ทีนี้ เห็นไหมคะ ในหน้าที่ 4กิจกรรมลองทำดู เขาบอกว่าเติมขั้นตอนวิธีการทางวิทยาศาสตร์ลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับข้อมูลที่กำหนดให้ ในข้อที่ 1 ให้รูปผักบุ้งมา แล้วก็บอกว่าหน้าที่สงสัยเกี่ยวกับดินที่ใช้ในการปลูกผักบุ้ง จีนนะ ณทีสงสัยเกี่ยวกับดินที่ใช้ในการปลูกผักบุ้งจีนณทีจึงจุดๆว่าชนิดของดินมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นผักบุ้งหรือไม่ตรงที่ว่างแล้วก็จุดๆไว้นั้น หนูคิดว่าเอาขั้นตอนทางวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในขั้นไหนมาใส่คะ นาทีเกิดข้อสงสัยนาทีเกิดข้อสงสัยก็ต้องเป็นการระบุปัญหาหรือการตั้งคำถามนั่นเองเห็นไหมคะ มีคำว่าหรือไม่ด้านหลังประโยค ต่อไปข้อที่ 2 การดาให้รูปผีเสื้อกับบินตอมดอกไม้มาเลย แล้วก็ให้ข้อความมาว่าการดาจุดๆเกี่ยวกับลักษณะของผีเสื้อโดยใช้แว่นขยายสังเกตโครงสร้างของผีเสื้อและสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลอื่นๆเห็นไหมการดาจุดๆเกี่ยวกับลักษณะของผีเสื้อโดยใช้แว่นขยายเขาใช้เครื่องมือในการศึกษาโครงสร้างของผีเสื้อแล้วก็ได้ไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลอื่นๆข้อนี้ตรงกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ขั้นที่เท่าไหร่ลูก ขั้นที่ 3 ก็คือ รวบรวมข้อมูล ลูกๆคนไหนที่ทำถูกให้ขีดเครื่องหมายถูกเล็กๆสวยงามพอประมาณนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ตอบไม่ถูกให้หนูแก้ด้วยปากกาสีแดง ไม่ต้องลบคำตอบเดิมออกนะลูก ให้หนูแก้ด้วยปากกาสีแดงได้เลยค่ะ ทีนี้ครูขอฝากการบ้านหนึ่งอย่าง ของแต่ละคนก็คือ หนูอยากสตาร์ฟผีเสื้อกันไหมลูก ถ้าอยากสตาร์ฟผีเสื้อ ระหว่างที่อยู่ที่บ้าน ถ้าเกิดหนูเห็นผีเสื้อกำลังบินมา ให้หนูลองจับดู ถ้าจับได้แล้ว ปีกไม่ขาด ขาไม่ขาด อยู่องค์ครบส่วน หนูจับ หนูขออโหสิกรรมมาลูก แล้วก็จับมันไปขังไว้ให้มันตายก่อน ส่วนถ้าบางคนเผลอไปเจอ ที่มันกำลังนอนตายอยู่ แต่สภาพยังคงดีอยู่ ให้หนูเก็บ ให้ดีอย่าให้โดนน้ำ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมมา ครูจะสอนหนูสตาร์ฟผีเสื้อ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดู แล้วเดี๋ยวครูจะสอนหนูในการสตาร์ฟผีเสื้อ แต่ไม่จำเป็นว่าต้องจับทุกคนนะคะลูก คนไหนที่จับได้เผอิญเจอให้จับมา แต่คนไหนที่ไม่ได้จับมาไม่ผิดค่ะ เป็นวิชาเสริม เดี๋ยวครูจะสอนให้หนูลองสตาร์ฟผีเสื้อดูนะคะ ไม่ยากเลย ทีนี้ ออกนอกเรื่องมาเยอะแล้ว ทีนี้คาบนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรเอ่ย เปิดหนังสือไปหน้าที่ 8 เราจะเรียนกันเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ควรรู้ ทีนี้มีอีกแล้วกิจกรรมลองทำดูมาอีกแล้ว แต่เหมือนเคยเลยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ทำ เพราะเรายังไม่ได้เรียนรู้เนื้อหาใช่ไหม เดี๋ยวไปเรียนรู้เนื้อหากันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำกิจกรรมลองทำดูเหมือนเดิม ทีนี้ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไร ก็คือทักษะทางสติปัญญาที่เป็นความสามารถหรือความชำนาญที่นักวิทยาศาสตร์นำมาใช้ในการสืบเสาะเพื่อค้นหาความรู้หรือแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมประกอบด้วย 14 ทักษะแบ่งออกเป็น 2 ขั้น ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เมื่อก่อนมีแค่ 13 ทักษะ แต่เพิ่มมาอีก 1 ทักษะก็เลยเป็น 14 ทักษะ ซึ่งใน 14 ทักษะนั้นนำมาแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหรือ 2 ขั้น ก็คือได้แก่ขั้นพื้นฐานมีทั้งหมด 8 ทักษะ แล้วก็ขั้นผสมมีทั้งหมด 6 ทักษะทีนี้เรามาดูกันคร่าวๆนะคะ ว่าแต่ละประเภทน่ะมันมีทักษะอะไรบ้างขั้นพื้นฐานก็จะมีทั้งหมด 8 ทักษะก็คือ 1. ทักษะการสังเกต 2. ทักษะการจำแนกประเภท 3. ทักษะการวัด 4. ทักษะการใช้จำนวน 5. ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา 6. ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล 7. ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล และ 8. ทักษะการพยากรณ์นี่เป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน 8 ทักษะคร่าวๆ ต่อไปในขั้นสูงหรือขั้นผสมมีทั้งหมด 6 ทักษะดังนี้ก็คือ 1. ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร 2. ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป 3. ทักษะการทดลอง 4. ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ 5. ทักษะการตั้งสมมติฐาน และ 6 เป็นทักษะใหม่ก็คือทักษะการสร้างแบบจำลอง ทีนี้มาดูกันซิว่าในระดับชั้นป.5 เนี่ยมีทักษะไหนบ้างที่ควรจะรู้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นอย่างสูง ก็คือ 1. ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ก็คือความสามารถในการนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยมาจัดกระทำให้อยู่ในรูปแบบที่มีความหมายหรือมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น โดยอาศัยวิธีการต่างๆ เช่น การจัดลำดับ การจัดกลุ่ม หรือการคำนวณหาค่าใหม่ รวมทั้งนำข้อมูลมาจัดกระทำในรูปแบบต่างๆ เช่น แผนภาพ แผนผัง ตาราง กราฟ สมการ หรือการเขียนบรรยาย เพื่อทำให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายได้ง่ายขึ้น ทีนี้มาดูตัวอย่างการใช้ทักษะนะคะ บางทีอ่านข้างบนอาจจะไม่เข้าใจ ทีนี้มาดูตัวอย่างหนูจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเขาบอกว่าเป็นตัวอย่างของการใช้ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะ เขาบอกว่าอานนท์เนี่ยไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภคในโซ่อาหารจากแหล่งข้อมูลต่างๆ แล้วบันทึกข้อมูลไว้เพื่อนำมาจัดกระทำข้อมูลใหม่แล้วนำไปส่งครูดังนี้ อานนท์เนี่ยไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริโภคในห่วงโซ่อาหารมาจาก Google ทีนี้อานนท์ได้ข้อมูลที่บันทึกมาว่า ดู3บรรทัดนะคะ เห็นไหมคะ เขาได้มาเป็นตัวหนังสือ ก็คือได้ข้อมูลมาว่าผู้บริโภคในโซ่อาหารมี3ประเภท ได้แก่สัตว์กินพืชเป็นอาหาร เช่นวัวช้างม้า สัตว์กินสัตว์เป็นอาหาร ก็คืออย่างเช่นเสือสิงโตเหยี่ยว และสัตว์กินทั้งพืชและสัตว์ เช่นสุนัขแมวไก่ เขาได้ข้อมูลมาเห็นไหมคะ ผู้บริโภคในห่วงโซ่อาหารเนี่ยมี3ประเภท ก็คือที่เป็นสัตว์กินพืช แล้วก็สัตว์กินเนื้อ แล้วก็สัตว์ที่กินทั้งพืชและกินทั้งเนื้อทีนี้มันเห็นไหมคะ3บรรทัด ขนาดครูอ่านเองครูยังเว้นวรรคผิดเลย ทีนี้มันอาจจะทำให้เข้าใจได้ยากขึ้นใช่ไหมคะ อานนท์ก็เลยต้องการที่จะนำข้อมูลมาจัดกระทำในรูปแบบใหม่ เพื่อที่จะเอาไปส่งครูทำให้คุณครูดูง่ายขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น เขาก็เลยทำเป็นแผนผัง ผู้บริโภคในห่วงโซ่อาหารขึ้นมาเลยเห็นไหมคะด้านล่าง หัวข้อตรงกลางหัวข้อใหญ่ของเขาเลยก็คือ topic เลยก็คือผู้บริโภคในโซ่อาหารมี3ประเภท ทีนี้เขาก็ชี้ขึ้นไปด้านบนกรอบสีเขียวเป็นสัตว์กินพืช แล้วก็เขาก็วาดรูปต้นกอหญ้าเห็นไหมคะ มีสัตว์อะไรบ้าง ก็มีช้าง มีวัว มีม้าทีนี้ด้านซ้ายมือโยงมาเป็นสีส้ม วงสีส้มก็เป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชแล้วก็กินทั้งสัตว์ อย่างเช่นไก่ แมว สุนัขทีนี้ประเภทที่3ก็คือเป็นสัตว์กินสัตว์ ก็คือมีสิงโต เสือ เหยี่ยว เห็นไหมคะ เราจะดูง่ายกว่ากับการอ่านตัวหนังสือ บางคนเนี่ยเห็นตัวหนังสือก็เริ่มขี้เกียจแล้วไม่อยากอ่านแล้ว แต่พอดูภาพเห็นไหมคะ ง่ายกว่าเลย อันนี้ก็เป็นทักษะเป็นตัวอย่างการใช้ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ทีนี้ 2 ก็คือทักษะการสร้างแบบจำลองก็คือความสามารถในการสร้างหรือใช้สิ่งที่ทำขึ้นเพื่อเลียนแบบหรืออธิบายสิ่งที่ศึกษาหรือที่สนใจแล้วสามารถนำมาเสนอความคิดรวบยอดข้อมูล วัตถุหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการศึกษาในรูปแบบของแบบจำลองต่างๆเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจเช่นรูปภาพภาพเคลื่อนไหวแผนภาพชิ้นงานข้อความคำพูดวัสดุหุ่น นอกจากนี้แล้วทักษะการสร้างแบบจำลองยังหมายถึงการใช้แบบจำลองเพื่อบรรยายหรืออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างความคิดวัตถุหรือเหตุการณ์ทีนี้บางทีอ่านแล้วไม่เข้าใจก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างการใช้ทักษะกันนะคะ ทีนี้เห็นไหมคะเขาให้รูปภาพมา6ภาพทั้งหมดภาพแรกด้านซ้ายมือเป็นตู้ปลาใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นแบบจำลองระบบนิเวศในตู้ปลาเห็นไหมปกติปลามันจะอยู่ในน้ำในแม่น้ำในทะเลใช่ไหมลูกซึ่ง มันดูยากใช่ไหมเราก็บางคนว่ายน้ำไม่เป็นก็คงไม่ได้ลงไปดำน้ำใช่ไหมเขาก็เลยจัดตู้ปลาขนาดเล็กภายในบ้านแล้วก็ทีนี้มีต้นไม้ที่งอกในน้ำที่เป็นที่แหล่งเป็นแหล่งที่อยู่หรือเป็นแหล่งอาหารของปลาก็มาปลูกไว้ทีนี้ทำให้เห็นถึงระบบนิเวศ ในน้ำที่ว่าอยู่ในตู้ปลาง่ายๆไม่ต้องดำน้ำลงไปในทะเลใช่ไหมคะต่อไปแบบที่2เห็นไหมเป็นโครงกระดูกอันนี้คือแบบจำลองโครงสร้างร่างกายของสัตว์ เขาน่ะก็ใช้โครงกระดูกของสัตว์ที่ตายแล้วเนี่ยเอามาต่อใหม่แล้วก็สตาร์ฟมันไว้เพื่อที่จะใช้ให้มนุษย์เนี่ยหรือว่าคุณเป็นสัตวแพทย์เนี่ยใช้ในการศึกษาอนาโตมี ส่วนต่างๆของร่างกายของสัตว์ มีประโยชน์มากเลยนะลูกในการศึกษาของ ในการใช้ในการศึกษาเนี่ยเพราะว่าบางทีสัตวแพทย์ต้องมารักษาสัตว์ใช่ไหมก็ต้องรู้ส่วนต่างๆของสัตว์ว่ากระดูกซี่นี้อยู่ไหนเส้นเลือดอยู่ตรงไหนเป็นยังไงมีประโยชน์มากเลยนะคะ ต่อไป เห็นไหมคะมีเด็กผู้หญิง2คนกำลังถือบีกเกอร์ ตัวนั้นที่มีลักษณะเป็นแก้วนั้นเรียกว่าบีกเกอร์แล้วก็มีน้ำสีแดง เขากำลังทำอะไรอยู่เขากำลังทำการทดลองซึ่งการทดลองนั้นก็คือเป็นแบบจำลองการระเบิดของภูเขาไฟ เห็นไหมคะอันนี้ลูกๆเนี่ยสามารถออกแบบได้เองเลยสงสัยอะไรก็ออกแบบลองดูซิลองทำดูซิแล้วก็สร้างเป็นแบบจำลองออกมาต่อไปเป็นรูปผีเสื้อ เกี่ยวข้องกับผีเสื้อเยอะจังเลยเรื่องนี้ สงสัยอยากให้เด็กๆสตาฟแล้วแหละ ทีนี้มาดูซิเห็นไหมคะมีผีเสื้อแล้วก็มีเห็นไหม การฟักตัวของมันในแต่ละระยะอันนี้ก็เป็นแผนภาพวงจรชีวิตของผีเสื้อ ต่อไปเป็นกระป๋องแล้วก็มีสายเชือกอันนี้เป็นแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงผ่านตัวกลาง ภาพสุดท้าย เป็นรูปของการปลูกพืชก็คือการปลูกมะเขือยาวใช่ไหมลูก มีทั้งแบบสีม่วงแล้วก็สีเขียว อันนี้ก็เป็นแผนภาพการเจริญเติบโตของพืชเห็นไหมคะว่าบางอย่างเนี่ยเรามอง เห็นไหมอย่างเช่นภาพสุดท้ายเนี่ย การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันมองเห็นได้ชัดเจนในวัน2วันไหมก็ไม่มันต้องอาศัยเวลาทีนี้พออาศัยเวลามันก็ยังเห็นได้ไม่ชัดเจนเราก็เลย บันทึกผลของแต่ละช่วงมาแล้วก็นำมาสร้างเป็นแผนภาพให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นการสร้างแบบจำลองก็คือทำให้สิ่งที่ มองเห็นภาพยากเนี่ย ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้น ต่อไปทักษะที่3ก็คือทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาก็คือความสามารถในการหาความสัมพันธ์ระหว่างรูป1มิติ2มิติและ3มิติรวมไปถึงการระบุรูปทรงขนาดตำแหน่งทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุที่เวลาต่างๆสเปซก็หมายถึงที่ว่างดังนั้นสเปซของวัตถุจึงหมายถึงที่ว่างที่วัตถุนั้นครอบครองอยู่และมีรูปร่างลักษณะเช่นเดียวกับวัตถุนั้นโดยทั่วไปสเปซของวัตถุจะมี3มิติคือความกว้างความยาวและความสูงซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างสเปซของวัตถุก็มีอีก2ลักษณะได้แก่ 1. การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซก็คือความสามารถในการหาความสัมพันธ์กันระหว่างพื้นที่ที่วัตถุต่างๆครอบครองได้ ทีนี้ มาดูซิว่าเป็นยังไงความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุ2มิติกับวัตถุ3มิติคือความสามารถในการระบุชื่อหรือวาดภาพของวัตถุ2มิติและ3มิติได้เช่นเห็นไหมคะวัตถุรูปทรงกระบอกเนี่ย ถ้าเป็นรูปทรงเขาจะเรียกว่าเป็นรูปทรงเป็นรูป3มิติเพราะใช้คำว่ารูปทรงทีนี้ทรงกระบอกเนี่ย ก่อนที่มันจะมาเป็นทรงกระบอกมันก็จะต้องประกอบไปด้วยรูป2มิติก่อนได้แก่รูปวงกลมเห็นไหมคะหัวท้ายจะมีรูป2มิติที่เป็นวงกลม2วงแล้วก็ตรงกลางของมันเมื่อคลี่ออกมา ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากซึ่งรูปวงกลมและรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคือรูป2มิติแต่พอประกอบขึ้นกลายเป็นรูปทรงกระบอกก็คือรูป3มิตินั่นเอง เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์เลยเห็นไหมคะ ทีนี้ต่อไปเป็นความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุหนึ่งกับอีกวัตถุหนึ่งก็คือความสามารถในการบอกตำแหน่งบอกทิศทางของวัตถุต่างๆเมื่อเทียบกับอีกวัตถุหนึ่งอย่างเช่นชาลีสามารถบอกได้ว่าอาคารกีฬาตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเสาธง จริงไหม ไหนลองดูซิในหน้า13ด้านล่างมุมขวามือมีแผนผังโรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ แล้วเขาบอกว่าชาลีเนี่ยสามารถบอกได้ว่าอาคารกีฬาไหนหาอาคารกีฬาเจอยัง นี่เลยอาคารกีฬา ตั้งอยู่ ทางทิศตะวันตก ทิศตะวันตกจริงหรือเปล่า ทิศตะวันตกของ เสาธงถูกต้องเห็นไหมคะเหนือใต้ออกตกตัว N นั่นคือทิศเหนือ ตัว S นั่นคือทิศใต้ตัว E นั่นคือทิศตะวันออกและตัว W นั่นคือทิศตะวันตก อาคารกีฬาอยู่ทางทิศตะวันตกของเสาธงถูกต้องไหมคะอย่างเช่นถ้าเหมือนพวกหนูมาโรงเรียนใช่ไหม ครูให้หนูนั่งอยู่ชั้น4ครูบอกหนูว่า ขึ้นไปห้องวิทยาศาสตร์หน่อยหนูก็ต้องบอกครูได้ว่าห้องวิทยาศาสตร์อยู่ตรงไหนอยู่ชั้นไหนประมาณนั้น ก็เกี่ยวข้องกับ ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลานะคะลูก ต่อไป การหา ต่อไปก็คือเหมือนเดิมเป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาเหมือนเดิมแต่เป็น ตัวนี้เป็น space กับ space ใช่ไหมอ๋อ space กับเวลาลูกเมื่อกี้เป็น space กับ space ก็คือเป็นพื้นที่กับพื้นที่ แต่อันนี้เป็น space กับเวลาก็คือจะมีตัวเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้มาดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ของวัตถุกับเวลาก็คือความสามารถในการบอกตำแหน่งของวัตถุกับเวลาที่วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไปเช่นในเวลา6 โมงเช้าดวงอาทิตย์จะปรากฏบนท้องฟ้าในทิศตะวันออกเมื่อเวลาผ่านไป6 ชั่วโมงดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนตำแหน่งโดยเคลื่อนที่ไปปรากฏตรงกลางท้องฟ้าเหนือบ้านของแก้มซึ่ง ตรงกับเวลา 12 นาฬิกาเห็นไหมคะในภาพ เวลา 6 นาฬิกาหรือ 6 โมงเช้าเนี่ยทิศตะวันออกมีดวงอาทิตย์กำลังขึ้นเลยยิ้มแฉ่งเลย ถึงเวลาสนุกแล้วสิ ทีนี้พอเวลาผ่านไป6 ชั่วโมงดวงอาทิตย์ก็เคลื่อนตัวมาอยู่ถ้าเหมือนกับเรายืนกลางแจ้งก็คือจะอยู่ตรงเขาบอกว่าจะอยู่ตรงศีรษะเลยใช่ไหมลูกแต่ถ้าเราอยู่ในบ้านดวงอาทิตย์ก็อยู่ตรงหลังคาบ้านของเราพอดี แล้วก็เมื่อถัดไปอีก6 ชั่วโมงเป็นเวลา6 โมงเย็นดวงอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าค่อยๆลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตกใช่ไหมคะลูก นั่นก็คือมีตัวของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้อีกอันนึง ความสัมพันธ์ระหว่างรูปร่างของวัตถุที่เปลี่ยนไปกับเวลาก็คือความสามารถในการบอกความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงขนาดหรือปริมาณของวัตถุกับเวลาที่เปลี่ยนไปเช่น เมื่อตั้งน้ำแข็งก้อนทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนาน 30 นาทีน้ำแข็งก้อนก็จะหลอมเหลวและเปลี่ยนขนาดหรือเปลี่ยนรูปร่างไป เห็นไหมคะด้านซ้ายมือตั้งน้ำแข็งก้อนทิ้งไว้เลยผ่านไป 30 นาทีน้ำแข็งก็เป็นยังไงหลอมเหลวกลายเป็นของเหลวจากของแข็งเนี่ยกลายเป็นของเหลวไปเลย ทีนี้ครูขอแทรกนิดนึงนะคะ ในการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวเขาไม่ได้เรียกการเปลี่ยนสถานะนั้นว่าการละลายนะคะลูก หนู คิดใหม่นะคะเปลี่ยนข้อมูลใหม่มันไม่ใช่การละลายลูกแต่มันคือการหลอมเหลว การหลอมเหลวคืออะไรการหลอมเหลวก็คือการเปลี่ยนสถานะของสสารจากที่มีสถานะเป็นของแข็งกลายเป็นของเหลวเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะไม่ใช่การละลายนะลูกป.5 แล้วนะคะเปลี่ยนใหม่นะคะถ้าเวลาไปสอบเขาบอกว่าการหลอมเหลวคืออะไรให้ตอบว่าการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวไม่ใช่การละลายนะคะ โอเคจบแล้วสำหรับทักษะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ควรรู้สำหรับลูกๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทีนี้ถึงเวลาของลูกๆทดสอบความสามารถทบทวนเรื่องที่เรียนมาว่าเราเข้าใจมากน้อยเพียงใด ทีนี้ ทบทวนยังไงพิสูจน์ตัวเองยังไงก็คือการกลับไปทำกิจกรรมลองทำดูแล้วเดี๋ยวมาเฉลยกันในคาบหน้าเหมือนเดิม อย่าลืมนะคะทำงานเสร็จแล้วเก็บงานนั้นไว้ให้ดีแล้วนำมาส่งครูในวันที่โรงเรียนเปิดครูจะทวนงานให้ใหม่หมดเลย สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะที่ช่วยดูแลลูกๆในการเรียนออนไลน์เป็นอย่างดีแล้วก็ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะตื่นมาก็กลั้วน้ำเกลือ กินน้ำอุ่นเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ ดื่มน้ำขิงบ้างก็ได้นะลูกเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนาใช่ไหมคะ แล้วก็ไปไหนออกไปไหนทั้งไปคนเดียวหรือไปกับคุณพ่อคุณแม่ไปร้านค้าใกล้ๆบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะลูกแมสสำคัญมากเลยช่วงนี้อย่าลืมใส่แมสนะคะลูก สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมทำการบ้านกิจกรรมลองทำดูหน้าที่ 8 กันนะคะลูกๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ